จากชีวิตที่ตกต่ำที่อังกฤษ สู่ชีวิตที่มีความสุขในประเทศไทย เรื่องราวชีวิตของชาวอังกฤษที่มาอาศัยที่ประเทศไทย สวัสดีครับทุกท่าน วันนี้ผมมีเรื่องราวของชาวอังกฤษ อย่างคุณจอร์จนะครับ ที่เขาได้ถ่ายทอดไว้ที่ช่อง YouTube ของเขาครับ ด้วยเขาได้เล่าชีวิตความเป็นอยู่ ก่อนที่จะมาอยู่ประเทศไทย และหลังจากที่เขาเลือกมาใช้ชีวิตที่ประเทศไทย จากวิดีโอที่มีชื่อว่า
How I Feel After Leaving the West for Thailand.
หรือที่แปลเป็นภาษาไทยว่า ฉันรู้สึกอย่างไรหลังจากออกจากตะวันตกมาประเทศไทย เดี๋ยวเราไปรับฟัง เรื่องราวของเขากันครับ นี่คือเรื่องราวของจอร์จซึ่งเป็นคนอังกฤษที่ย้ายมาอยู่ประเทศไทย ตั้งแต่เดือนกันยายนปี 2022 หลังจากชีวิตในสหราชอาณาจักรที่เต็มไปด้วยความยากลำบาก จอร์จเคยต้องนอนในรถ ติดหนี้ถึง 25,000 ปอนด์ และมีคะแนนเครดิตต่ำเพียง 248 เขาจ่ายหนี้เดือนละ 1 ปอนด์ ผ่านแผนการชำระหนี้ แต่ปัจจุบันชีวิตของเขาเปลี่ยนไป เขากลายเป็นนักท่องเที่ยวดิจิทัล ทำงานออนไลน์เต็มเวลา มีรายได้ระดับตะวันตก แต่ใช้ชีวิตอย่างสะดวกสบาย ในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ และตั้งรกรากอยู่ในประเทศไทย จอร์จเล่าว่าประเทศไทย ได้ปรับเปลี่ยนชีวิตของเขาในหลายด้าน โดยเฉพาะเรื่องสภาพอากาศ จากเดิมที่ต้องเผชิญกับสภาพอากาศ ที่หนาวเย็นและเทาๆในอังกฤษ เมื่อเขาย้ายมาที่ไทย เขาได้สัมผัสกับแสงแดด และความอบอุ่นตลอดทั้งปี ซึ่งช่วยเพิ่มพลังบวก และทำให้จิตใจของเขามีความสุขขึ้นอย่างมาก วันหนึ่งในเดือนธันวาคม เขาเดินทางไปซื้อกาแฟ ในชุดเสื้อยืดและกางเกงขาสั้น ขณะที่เห็นเพื่อนๆในอังกฤษ ต้องทนกับความหนาว จนต้องละลายน้ำแข็งบนรถ มันเป็นช่วงเวลาที่ทำให้เขา ตระหนักว่าเขาได้ตัดสินใจถูกต้องแล้ว ที่ย้ายมาอยู่เมืองไทย อีกสิ่งหนึ่งที่ทำให้ชีวิตของจอร์จดีขึ้นก็คือเรื่องที่อยู่อาศัย เขาอาศัยอยู่ในคอนโด ที่สวยงามในย่านพญาไท ซึ่งเป็นหนึ่งในย่านที่ดีที่สุดในกรุงเทพ คอนโดของเขาอยู่ใกล้กับ BTS มีสระว่ายน้ำ ฟิตเนส และมีวิวที่สวยงาม เขาจ่ายค่าเช่าเพียง 500 ปอนด์ต่อเดือน หรือประมาณ 600 ดอลลาร์สหรัฐ ซึ่งในอังกฤษเขาจะต้องจ่ายเท่านี้ เพื่อเช่าห้องเดี่ยวในบ้านแชร์กับคนอื่น ทำให้เขารู้สึกว่า การใช้ชีวิตในเมืองไทยคุ้มค่าเงินมาก การเดินทางภายในประเทศ เป็นอีกสิ่งที่เขาชื่นชอบ ทุกๆ 6 สัปดาห์ เขาจะออกเดินทางไปยังเกาะต่างๆ เช่นเกาะสมุย ภูเก็ตหรือปีนัง ด้วยค่าเดินทางที่ไม่แพงเลย การได้สัมผัสกับธรรมชาติ และทะเลอันสวยงาม ทำให้ชีวิตของเขามีความสุขขึ้น นอกจากนี้จอร์จยังได้พบกับคู่รักของเขาที่นี่ และสร้างความสัมพันธ์กับเพื่อนใหม่ๆ มากมาย ทั้งยูทูบเบอร์และคนที่อาศัยอยู่ทั่วประเทศไทย ซึ่งทำให้ชีวิตของเขาที่นี่ มีความสุขและเต็มไปด้วยมิตรภาพ นอกจากนี้จอร์จยังมีโอกาสเข้าร่วมการปฏิบัติธรรมในประเทศไทย ซึ่งช่วยให้เขาได้พัฒนาจิตใจและความสงบ เขามักเข้าร่วมกิจกรรมเหล่านี้ทุกๆ ครั้งที่มีโอกาส ซึ่งทำให้การพัฒนาทางจิตใจของเขาเป็นไปอย่างต่อเนื่อง การใช้ชีวิตที่เมืองไทย ยังทำให้เขามีความสะดวกสบายมากขึ้น ในเรื่องต่างๆ เช่นการเดินทางด้วยรถไฟฟ้า BTS หรือการใช้แอปแท็กซี่ที่ง่ายดายทำให้เขาไม่ต้องวุ่นวาย กับการดูแลรถยนต์ หรือค่าบำรุงรักษาเหมือนที่อังกฤษ อย่างไรก็ตาม การย้ายมาที่ไทยก็มีข้อเสียเช่นกัน สภาพอากาศที่ร้อนชื้นเกือบตลอดปี และช่วงหน้าฝน ที่มักจะมีฝนตกหนักในบางช่วงทำให้เขาคิดถึงความสดชื่น และความสะอาดของอากาศในอังกฤษ รวมทั้งเขายังคิดถึงครอบครัวและเพื่อนเก่า ซึ่งเขาไม่ได้เจอหน้าบ่อยเหมือนก่อนหน้านี้ ถึงแม้จะมีข้อเสียเหล่านี้ จอร์จก็ยังหาทางจัดการกับความรู้สึกเหล่านี้ได้ เขากลับไปเยี่ยมครอบครัว และเพื่อนๆในอังกฤษปีละ2 ครั้ง และพยายามใช้เวลาอย่างมีคุณค่ากับพวกเขา โดยทำกิจกรรมที่ไม่เคยทำมาก่อน ในสมัยที่เขาอยู่ที่นั่น เพื่อสร้างความทรงจำที่ดี โดยรวมแล้วจอร์จรู้สึกว่าชีวิตของเขาที่ประเทศไทย มีทั้งข้อดีและข้อเสีย แต่เขาเลือกที่จะอยู่ที่นี่ต่อไป เพราะรู้สึกว่าชีวิตของเขาดีขึ้นมาก ในหลายๆ ด้าน เขายอมรับว่าการใช้ชีวิตในแต่ละประเทศ ย่อมมีการแลกเปลี่ยน แต่ในที่สุดแล้วสำหรับเขาการย้ายมาประเทศไทย คือการตัดสินใจที่ถูกต้อง เรื่องราวของจอร์จน่าสนใจและมีความหมายมากครับ เขาแสดงให้เห็นถึงการเปลี่ยนแปลงที่สำคัญ ในชีวิตหลังจากย้ายมาที่ประเทศไทย จากความยากลำบากในอังกฤษ สู่การใช้ชีวิตที่มีความสุข และสะดวกสบายในประเทศไทย การที่เขาสามารถปรับตัวได้ดี และค้นพบความสุข ในสิ่งที่เขาได้รับใหม่เป็นเรื่องที่น่าชื่นชม สภาพอากาศและสุขภาพจิต การเปลี่ยนแปลงจากสภาพอากาศหนาวเย็น สู่ความอบอุ่นในประเทศไทย มีผลดีต่อสุขภาพจิตของเขาอย่างเห็นได้ชัด การได้สัมผัสแสงแดดและธรรมชาติ ช่วยให้เขามีพลังบวก และมองโลกในแง่ดีมากขึ้น ค่าครองชีพที่ต่ำกว่า และการมีที่อยู่อาศัยที่สะดวกสบาย ช่วยให้เขารู้สึกคุ้มค่ากับเงินที่ใช้ไป ซึ่งเป็นสิ่งที่สำคัญสำหรับนักท่องเที่ยวดิจิทัล ที่ต้องการใช้ชีวิตอย่างมีคุณภาพ การเดินทางไปเกาะต่างๆ และการสร้างความสัมพันธ์ใหม่ๆ ไม่เพียงแต่ช่วยเติมเต็มชีวิตของเขา แต่ยังเปิดโอกาสให้เขาได้สัมผัสกับวัฒนธรรมและประสบการณ์ใหม่ๆ ที่เขาไม่เคยมีมาก่อน การเข้าร่วมการปฏิบัติธรรม แสดงให้เห็นถึงความตั้งใจของเขา ในการพัฒนาตนเองและหาความสงบในชีวิต แม้ว่าจะมีข้อเสีย เช่นสภาพอากาศที่ร้อนชื้น และความคิดถึงครอบครัว แต่การที่เขาสามารถจัดการกับความรู้สึกเหล่านี้ได้ แสดงถึงความเข้มแข็งและการปรับตัวที่ดี โดยรวมแล้วจอร์จยืนยันว่าการย้ายมาที่ประเทศไทย เป็นการตัดสินใจที่ถูกต้องสำหรับเขา และเขาสามารถค้นพบความสุขในชีวิตใหม่ได้อย่างเต็มที่ เรื่องราวของเขาสามารถสร้างแรงบันดาลใจให้กับคนอื่นๆ ที่กำลังมองหาความเปลี่ยนแปลงในชีวิตเช่นเดียวกัน จากเรื่องนี้นะครับ ก็ได้มีชาวต่างชาติมาแสดงความคิดเห็นไว้นะครับ หลายคนก็มาแชร์ประสบการณ์ ในการใช้ชีวิตในประเทศไทย บางคนก็มาขอคำแนะนำถ้าอยากย้ายไปอยู่ประเทศไทย ต้องทำอย่างไร เดี๋ยวเราไปรับฟังกันเลยครับ ว่าพวกเขาจะคิดเห็นอย่างไร เราไปเริ่มที่คอมเมนต์แรกกันเลยครับ คอมเมนต์แรกนะครับ ท่านนี้ได้กล่าวว่า ประเทศไทยไม่ใช่สำหรับทุกคน แต่สำหรับฉัน ฉันอยู่ที่ภูเก็ต และฉันรู้สึกขอบคุณมากที่ได้มาอยู่ที่นี่ คอมเมนต์ต่อมาครับ เขาได้บอกว่า ฉันอาศัยอยู่ในประเทศไทยมา 23 ปีแล้ว แต่ฉันเดินทางกลับไปอังกฤษปีละ 4 ครั้ง เป็นเวลาหลายสัปดาห์ติดต่อกันมาหลายปีแล้ว พ่อแม่ของฉันอายุเกิน 90 ปี และน้องสาวของฉันเพิ่งเสียชีวิตจากมะเร็ง ทำให้ฉันต้องกลับมาอยู่ที่อังกฤษ คุณไม่สามารถย้อนเวลากลับไปได้ เมื่อเวลาที่คุณสูญเสียไป ฉันคิดถึงประเทศไทยเมื่อฉันจากมา แต่ครอบครัวสำคัญกว่า เพราะพวกเขาจะอยู่ได้อีกไม่นาน คอมเมนต์ต่อมาครับ เขาได้บอกว่า ฉันมาจากอินเดีย และแน่นอนว่า จะย้ายไปประเทศไทยในอนาคต แต่ก่อนที่จะทำแบบนั้น ฉันจะต้องมั่นใจว่า พ่อแม่ของฉันจะมีชีวิตที่สบายและไม่มีปัญหา เพราะถ้าไม่เช่นนั้น ฉันจะไม่สามารถใช้ชีวิตอย่างสงบได้ ซึ่งแน่นอนว่านั่นไม่ใช่สิ่งที่ฉันต้องการ ดังนั้นมันอาจใช้เวลาสักหน่อย ในการไปถึงที่นั่น แต่แน่นอนว่ามันจะคุ้มค่า คอมเมนต์ต่อมาครับ เขาได้บอกว่าทำได้ดีมากจอร์จ คุณได้ค้นพบบางส่วนที่สำคัญที่สุด เกี่ยวกับการใช้ชีวิตในประเทศไทย แม้ว่าจะใช้ชีวิตที่นี่มาเพียงไม่กี่ปี คุณยังได้สรุปชีวิตที่น่าสังเวชในสหราชอาณาจักร อย่างไรก็ตามมีรายละเอียดสำคัญบางอย่าง ที่คุณมองข้ามไป ฉันช่วยผู้คนในการตั้งถิ่นฐาน หรือเกษียณอายุในประเทศไทย และหลีกเลี่ยงอันตรายที่แท้จริง แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดคือการเรียนภาษาไทย นี่ไม่จำเป็นต้องเป็นสิ่งที่ทำ แต่หลายคนที่รู้สึกผิดหวังกับประเทศไทย มักจะเกิดจากการที่พวกเขาอาศัยอยู่ในฟองสบู่ของชาวต่างชาติที่แยกตัวออกไป และเพื่อเรียนภาษาไทยอย่างมีประสิทธิภาพ คุณต้องเริ่มจากการมีความรู้ด้านการอ่านเขียน มิฉะนั้นพวกเขาจะไม่เข้าใจคุณเวลาคุณพูด และคุณอาจจะยอมแพ้ด้วยความหงุดหงิด หลังจาก1 ปีหรือประมาณนั้น นี่คือสิ่งที่สำคัญมากกว่าที่คนส่วนใหญ่คิด ซึ่งเป็นเหตุผลที่ทำให้ฉันพูดถึงมันบ่อยๆ คอมเมนต์ต่อมาครับ เขาได้บอกว่า ฉันกำลังคิดที่จะย้ายไปประเทศไทย และวิดีโอของคุณช่วยฉันได้มาก เพราะฉันชอบการเข้าค่ายทำสมาธิ คุณสามารถแนะนำที่ไหนได้บ้าง คุณเคยไปที่ไหนมาบ้าง คอมเมนต์ต่อมาครับ เขาได้บอกว่า ประเทศไทยเยี่ยมมาก ฉันอยู่ที่พัทยา อาหารอร่อย ผู้คนเป็นมิตร คอมเมนต์ต่อมาครับ คอมเมนต์นี้เป็นคอมเมนต์สุดท้ายนะครับ เขาได้บอกว่า คุณต้องให้ครอบครัวมาเยี่ยมคุณ แทนที่จะไปเยี่ยมพวกเขา พวกเขาจะเข้าใจทันทีว่าทำไมคุณถึงมาอยู่เมืองไทย ครับนี่ก็เป็นแค่ความคิดเห็นบางส่วนนะครับ ไม่ใช่ความคิดเห็นทั้งหมด ท่านใดสนใจชมวิดีโอนี้ ผมได้ทิ้งลิงก์ไว้ที่ใต้คลิปนี้นะครับ เนื้อหาในคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับ ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะครับ เพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไร ฝากไว้ที่ช่องคอมเมนต์ด้วยนะครับ ฝากกดไลค์ กดติดตาม เป็นกำลังใจให้ช่อง ดูคอมเมนต์ด้วยนะครับ สวัสดีครับ